ครับสวัสดีครับเด็กๆครับพบกับคณิตศาสตร์น่ารู้กับครูคำนวณใน Math Test ที่ 91 ครับวันนี้ครับครูคำนวณจะพาเด็กๆนะครับมาหาเศษเหลือนะครับซึ่งต่อจาก Math Test ครั้งที่แล้วใช่ไหมครับครั้งที่แล้วเนี่ยเราหาเศษเหลือโดยใช้วิธีทฤษฎีบทเศษเหลือแต่วันนี้ครับครูคำนวณนำวิธีโดยการหารสังเคราะห์ครับซึ่งเร็วที่สุดนะครับในการหาเศษนะครับเดิมทีครับเด็กๆครับ การหาเศษเหลือเราใช้วิธีการตั้งหารยาวใช่ไหมครับวิธีที่ 1 วิธีที่ 2 ทฤษฎีบทเศษเหลือและวิธีที่ 3 วันนี้ครับโดยวิธีการหารสังเคราะห์ครับเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับเด็กๆครับ วิธีการหารสังเคราะห์นะครับก็เป็นการลดรูปนะครับเดิมทีการหารยาวนะครับเราก็จะใช้การตั้งหารยาวมีทั้งตัวแปรมีทั้งสัมประสิทธิ์ใช่ไหมครับก็ทำให้การหารนั้นยุ่งยากครับแต่ถ้าข้อดีของการหารสังเคราะห์ก็คือ ใช้แต่ สัมประสิทธิ์ด้านหน้าครับแล้วก็มาทำการหารครับไปดูกันเลยครับขั้นตอนครับขั้นแรกครับ เราก็จะทำการหารโดย ลักษณะของการตีเป็นตารางแบบนี้นะครับเด็กๆครับ นี่เลยครับ และ เราจะนำเฉพาะสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามาเขียนครับเพราะฉะนั้นสัมประสิทธิ์จะเรียงจากดีกรีตัวตั้งตั้งแต่มากไปหาน้อยครับ สัมประสิทธิ์ตัวนี้ครับ1ครับ เราก็เขียนเลยครับ1ครับ สัมประสิทธิ์ตัวที่2ครับ เป็นเลข4ครับเราก็เขียน4เลยครับเป็น4เป็นบวกเราก็เขียนบวก4หรือเขียน4เฉยๆก็ได้ครับ ถัดไปครับตัวนี้เป็นลบ x ใช่ไหมครับสัมประสิทธิ์ของเขาก็คือลบ1ครับ และตัวสุดท้ายครับคือลบ3ครับเด็กๆครับใส่ลบ3ครับ ต่อไปครับจำนวนที่เป็นตัวหาร x ลบ4ตัวนี้นะครับเราก็จะแปลงรูปให้อยู่ในรูปของนิยามคือ x ลบ a x ลบ4เพราะฉะนั้น a ก็คืออะไรครับ4นะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้น x ของเราหรือ a ของเรานะตอนนี้เราได้ a เป็น4ครับเราก็เขียนเลข4ที่จะนำมาหารนะครับทางซ้ายนี้เลยครับ เลข4และเราจะใช้วิธีการ บวกกันนะครับ จำนวนแรกตรงนี้ให้ใส่0ได้เลยครับหรือจะดึงลงมาก็ได้ครับ เอาละครับเราจะเริ่มทำการหารแล้วนะครับเพียงไม่กี่วินาทีเราจะได้เศษออกมาแล้วนะครับ เริ่มเลยนะครับ1บวก0 ได้ 1 ครับ แล้วก็นำจำนวนนะครับ4คูณกับ 1 แล้วเติมข้างบน และทำแบบนี้เรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ 4 1 4 ครับ บวกกัน 4 บวก 4 เป็น 8 ครับ คูณเหมือนเดิมครับ 4 คูณ 8 แล้วเติม 8 4 32 ครับ ใส่ 32 ครับ 32 บวกกับลบ 1 31 ครับ คูณเหมือนเดิมครับ 4 คูณกับ 31 ครับ 4 1 4 4 3 12 ครับ 124 บวกกับลบ 3 เหลือ 121 ครับ เพราะฉะนั้น 121 หรือตัวสุดท้ายนี้นะครับ เราจะเรียกว่าเศษครับ เพราะนั้นเราได้เศษมาแล้วครับเด็กๆครับ เศษของเราคือ 121 นะครับ เรียกว่าเศษครับ เรียบร้อยครับเด็กๆครับ นี่คือเศษนะครับที่ได้จากการหารสังเคราะห์ครับง่ายๆแบบนี้นี่เองนะครับ เดี๋ยวลองติดตามดู Math test ต่อๆไปนะครับ ว่าการหารสังเคราะห์แบบนี้เทคนิคแบบนี้ดีอย่างไร เอาไว้โดย Math test ต่อไปนะครับ วันนี้เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ